สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนกลับเข้ามาสู่คอร์ส Online Marketing ในบทเรียนที่ สี่ นะครับ วิดีโอคอร์สบทเรียนนี้นะครับ ผมต้องบอกเลยว่าเป็นวิดีโอคอร์สที่พิเศษมากๆเลยนะครับ เพราะว่าในวิดีโอคอร์สบทเรียนนี้ ผมจะมาสอนเพื่อนๆในเรื่องของการสร้างร้านค้าออนไลน์นะฮะ คือแน่นอนครับเราเรียนกันไปสามบทเรียนแล้วใช่ไหมครับ แต่เราเรียนกันในภาคทฤษฎี คราวนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มสร้างเครื่องมือค้าขายกันบนโลกออนไลน์ จะมาเริ่มกันสร้างหน้าร้านแล้วครับ แต่ผมเชื่อว่าปัญหาที่คนส่วนใหญ่พบเจอ คือเรื่องของการสร้างเว็บไซต์ แล้วก็มาสร้างระบบร้านค้า ระบบชำระเงิน ถูกต้องไหมครับ วันนี้นะครับ ผมจะแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับปลั๊กอินตัวหนึ่ง เป็นปลั๊กอินที่เอาไว้ใช้กับ WordPress นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเป็นปลั๊กอินในการช่วยให้เพื่อนๆสร้างร้านค้าออนไลน์ แล้วก็สามารถทำระบบจัดการหน้าร้านหลังร้านนะครับ ได้แบบ professional เลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ไม่ต้องไปจบโปรแกรมเมอร์นะครับ ไม่ต้องไปนั่งเขียนโปรแกรมให้เสียเวลา หรือไม่ต้องเสียเงินครับ ปลั๊กอินตัวนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำให้รู้จักก่อนนะฮะ ปลั๊กอินตัวนี้ชื่อว่า ปลั๊กอิน WooCommerce นะฮะ ต้องบอกก่อนนะครับว่าในวิดีโอบทเรียนนี้เนี่ย เราจะมาสร้างร้านค้าออนไลน์กันแบบ e-commerce นะครับ เราจะมาทำการตลาดในช่องทาง e-commerce หรือการสร้างร้านค้าออนไลน์นั่นเอง แต่ในเรื่องของการสร้างเว็บไซต์นะครับ ว่าอย่างเช่นเช่าโฮสต์จดโดเมน การติดตั้ง WordPress ทำยังไงอ่ะ อันนี้ผมไม่สอนไปหาเรียนได้ใน Channel YouTube ของผมแล้วกัน เพราะว่าเรื่องพวกนี้ผมสอนไปแล้วนะครับ มันเป็นพื้นฐานเบสิก มาเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องมาดาวน์โหลดปลั๊กอินที่ชื่อว่า WooCommerce ก่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 นะครับ wootheme dot com นะครับ แล้วก็ slash นะครับ WooCommerce นั่นเอง แล้วให้เพื่อนๆนะครับ เอาเมาส์มาชี้ที่เมนูนะฮะ WooCommerce แล้วก็คลิกที่เมนู Document นะครับ คลิกเลยครับเราจะต้องเข้ามาดาวน์โหลดก่อนนะครับ เพื่อที่เดี๋ยวเราจะต้องเอาปลั๊กอินตัวนี้เนี่ย อัปโหลดเข้าไปติดตั้งใน WordPress ของเรานั่นเอง หรือเจ้าตัวเว็บไซต์ของเรา เมื่อเพื่อนๆคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาคลิกที่เมนู Getting นะครับ Started นะครับ คลิกเลยฮะ เสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่เมนูนี้เลยครับ เมนูที่ขึ้นด้วยหมายเลขหนึ่งนะครับ Installation นะครับ and Updating นะฮะ เมื่อเพื่อนๆคลิกที่เมนู Installation เข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ ก็มาที่เมนูนี้นะครับ Installing นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาในหน้านี้นะครับ ทาง WooCommerce เนี่ยก็ได้ทำเป็นขั้นตอนในเรื่องของการติดตั้งเจ้าตัวปลั๊กอินเอาไว้นะครับ เบื้องต้น ก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่าในขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยเขาจะเขียนว่า download the plugin ก็ให้คลิกเข้าไปเลยครับ เพื่อที่จะไปดาวน์โหลด เมื่อคลิกแล้วนะครับ มันจะเด้งมาอย่างหน้านี้เลยครับ หน้าดาวน์โหลดปลั๊กอิน ตอนนี้นะครับ ขณะที่ผมได้อัดวิดีโอตัวนี้อยู่ก็จะเป็นปลั๊กอิน WooCommerce ในเวอร์ชัน สองจุดสองจุดสาม นะครับ แล้วก็จะมีวิดีโอสอนการใช้งานเบื้องต้นแล้วก็การติดตั้งด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะมาคลิกดูได้ว่าเจ้าปลั๊กอินตัวนี้เนี่ยมันเจ๋งยังไง ต้องบอกก่อนนะครับว่าปลั๊กอิน WooCommerce เนี่ยถือว่าเป็นปลั๊กอินที่ได้รับความนิยมมากๆ ธีมใน ThemeForest หลายๆธีมนะครับ ออกแบบธีมมาเพื่อ support เจ้าปลั๊กอินตัวนี้เลย เพื่อที่เอาไว้สร้างระบบร้านค้าออนไลน์ทั้งหน้าร้านแล้วก็หลังร้านในเรื่องของระบบชำระเงิน ระบบเชื่อมต่อ PayPal ระบบคูปองนะครับ เยอะมากนะครับ ปลั๊กอินตัวนี้ทำได้เยอะมากนะครับ ก็คลิกดาวน์โหลดเลยครับ คลิกที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมาเก็บไว้ที่เครื่องก่อน ตอนนี้นะครับ เจ้าปลั๊กอินตัวนี้เนี่ยผมก็ได้ดาวน์โหลดมาเก็บไว้ที่เครื่องของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ปลั๊กอิน WooCommerce นะครับ สองจุดสองจุดสาม นะครับ ดาวน์โหลดมาเก็บไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปเลยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆกลับมาที่ WordPress ครับ ล็อกอินเข้ามาในระบบหลังร้านแอดมินนะครับ WordPress ที่ผมเอามาสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น WordPress ในเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ นะครับ ก็ต้องบอกว่าใหม่ล่าสุดในขณะที่ผมอัดวิดีโอตัวนี้อยู่ บางท่านอาจจะเป็น WordPress ตัว สามจุดแปด สามจุดเก้า นะครับ หรือต่ำกว่านั้นเนี่ยเราก็มาอัปเดตได้นะครับ เพราะว่า ปลั๊กอิน นะครับ WooCommerce เนี่ยก็จะออกแบบมา support กับ WordPress เวอร์ชันใหม่ๆด้วย โอเคนะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะต้องไปติดตั้งปลั๊กอินก่อนนะครับ ก็มาที่เมนูปลั๊กอินเลยครับ แล้วก็เพิ่มปลั๊กอินใหม่ แล้วก็เลือกที่เมนูอัปโหลดปลั๊กอินนะครับ แล้วก็เลือก browse ไฟล์ในเครื่องของเรานะครับ ที่เราได้โหลดเจ้าปลั๊กอิน WooCommerce นะครับ เวอร์ชัน สองจุดสองจุดสาม นะครับ มาในเครื่องของเรา แล้วก็ติดตั้งเลยฮะรอสักครู่นะครับ รอให้อัปโหลดขึ้นไปยัง hosting ก่อน เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดคลิกที่ปุ่มใช้งานปลั๊กอินได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเราได้ทำการติดตั้งปลั๊กอินเรียบร้อยแล้ว คราวนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะต้องมา install นะครับ WooCommerce Page ก่อนนะครับ มันจะมีเมนูเป็นคล้ายๆกับสีออกม่วงๆนะครับ ก็คลิก install page เลยครับ ทางเจ้า ปลั๊กอิน WooCommerce เนี่ยจะทำการสร้างหน้าขึ้นมาให้กับเรา สร้างหน้าอะไรขึ้นมานะครับ เรามาดูธีมกันก่อน ธีมที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นธีมแบบว่าพื้นฐานเลยก็คือเจ้าธีมตัวนี้นะครับ นี่เลยครับ twenty thirteen นะครับ เป็นธีมพื้นฐานที่เวลาเราติดตั้ง WordPress นะครับ จะเป็นธีมที่แบบว่ามาติดมากับ WordPress เลยนะครับ ซึ่งจะสังเกตว่าถ้าเราสลับกลับมาที่ธีมนี้นะครับ มันจะไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็จะเป็นหน้าเปล่าๆหนึ่งหน้านะครับ แล้วก็มี header มี footer นะครับ แต่เมื่อเรา install นะครับ WooCommerce Page เข้ามานะครับ สังเกตนะครับ ตอนแรกมีหน้าตัวอย่างอย่างเดียวนะ พอกด install ปุ๊บนะครับ เราลองกลับมาที่หน้าธีมแล้วลอง refresh ดูสักครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ ทาง plugin WooCommerce นะครับ ตอนนี้เนี่ยได้ทำการสร้างเป็นหน้าเมนูขึ้นมาให้กับเรา ตั้งแต่หน้าช็อป หน้ารถเข็น หน้าสั่งซื้อเดี๋ยวนี้นะครับ ก็คือหน้าการสั่งซื้อสินค้านั่นเอง ซึ่งตรงเมนูตรงนี้สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ อ่า เจ๋งไหมล่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมเองนะครับ คราวนี้กลับมาที่หลังร้านก่อน กลับมาที่หลังร้านนะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ install WooCommerce Page เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆไปที่ตั้งค่าก่อน มาที่ตั้งค่านะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องมาตั้งก็คือพื้นฐานของมันเลย general นะครับ อ่า location ของเราอยู่ที่ไหน ก็พิมพ์ไปเลยครับ ประเทศไทยใช่ไหม ไทยแลนด์ แต่ว่าไทยแลนด์จังหวัดอะไรล่ะ ของผมเนี่ยก็ขณะที่อัดวิดีโอตัวนี้อยู่ก็เพชรบุรีนะครับ ก็นี่เลยครับ ไทยแลนด์เพชรบุรีนะครับ Selling Location นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ที่เราจะต้องมาเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งก็คือสกุลเงินครับ โดยเริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเขาจะให้เป็นสกุลเงินปอนด์มาให้นะครับ ปอนด์สเตอร์ลิงนะครับ เราก็มาหาสกุลเงินก็คือบาทนั่นเองนะครับ นี่ครับไทยบาท แล้วก็เจ้าตัวสกุลเงินที่ผมว่าเนี่ยจะให้มันอยู่ด้านซ้ายด้านขวานะครับ เราเลือกได้ ตรงนี้ก็เป็นการปรับแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็พวกเมนูนะครับ พวกฟอนต์เนี่ยสีต่างๆนะครับ เรามาแก้ไขได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงนะฮะ ลองไปดูกันนะฮะ ไปที่หน้าช็อปนะครับ หน้าช็อปนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมเองก็ก่อนหน้าที่ผมจะอัดวิดีโอตัวนี้นะครับ ผมได้ลองทำการ add สินค้าขึ้นไปเล่นๆนะครับหนึ่งตัวก็คือเป็นน้ำผลไม้นะครับ จะสังเกตว่าตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่แก้สกุลเงินนะครับ มันตรงนี้มันจะกลายเป็นปอนด์สเตอร์ลิงตอนนี้เมื่อสักครู่ที่เราเลือกเป็นไทยบาทนะครับ ก็จะขึ้นเป็นตัว B นะครับ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวกลับไปที่หลังร้านของเราก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะสลับให้ดูเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่เราจะไปตั้งค่าอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูนี้ก่อนเลยฮะ เมนูสินค้า เราจะมาลอง add สินค้าเข้านะครับ อ่ะ ก็ไปที่ add product เลยฮะ ก็เมื่อสักครู่ที่ผมบอกว่าผมเองก็ได้ทำการ add เป็นสินค้าเข้าไปให้ดูเบื้องต้นนะครับ ก็คือน้ำผลไม้ เดี๋ยวจะลอง add เข้าไปให้ดูอีกสักตัวหนึ่งอ่ะ สมมุติเป็นจะขายเสื้อผ้าแล้วกัน เราก็เขียนไปเลยครับ เสื้อผ้า สมมุตินะครับ อาจจะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรก็แล้วแต่ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ description หรือรายละเอียดของเสื้อผ้านั้นๆ เช่น สวมใส่เบาสบายนะครับ หรือใครจะแนบรูปไปด้วยก็ได้นะครับ แล้วแต่ สมมุติว่าผมอาจจะแนบรูปไปนะครับหนึ่งรูป นี่ก็เป็นรูปที่ผมได้เตรียมเอาไว้นะ อ่ะสวมใส่เบาสบายอะไรก็ว่ากันไป เสื้อผ้าเด็กอะไรเงี้ยนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่านะครับ ในเรื่องของพวกราคา เรื่องค่าสต็อกสินค้า การจัดส่งนะครับ ก็อันนี้เลย เอส เค ยู นะครับ มันแปลตรงๆเลยก็คือ Stock Keeping Unit นะครับ หรือจำนวนสินค้าที่เราสต็อกเอาไว้ เช่น หนึ่งพัน ชิ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นราคานะครับ สมมุติว่าราคาเต็ม สามร้อย บาทนะครับ ต่อชุด แล้วตรงนี้ก็จะเป็นราคาลด อ่ะ ลดลงมาถ้าเกิดอยู่ในช่วงลดราคาก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ในส่วนของ Stock นะครับ จะให้มีในเรื่องของระบบจัดการไหม ถ้ามีก็ enable ไปนะครับ แล้วก็สินค้าตัวนี้เราเราสามารถตั้งสถานะได้ว่ามีสินค้าอยู่หรือว่ามันหมดแล้วนะครับ การจัดส่งนะครับ จะคิดเป็นน้ำหนักไหมหรือยังไงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวการจัดส่งเดี๋ยวเราต้องไปตั้งค่าใน setting ของ general อีกรอบหนึ่งนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่หรือเราจะตั้งเป็นขนาดนะครับ ความสูงความกว้างนะฮะ แล้วก็ลิงก์นะครับ upsell cross sell ก็หมายถึงว่าสินค้าที่เราจะเอามาโชว์เป็น upsell cross sell นะครับ รวมกับสินค้าที่ผู้สนใจในคลิกเข้าไปดูนะครับ attribute นะครับ ก็อย่างเช่นสินค้าตัวนี้นะครับ เป็นรายละเอียดปลีกย่อย เช่นมีสีชมพู สีแดง สีฟ้านะครับ อันนี้ก็เหมาะสำหรับพวกคนที่ขายเสื้อผ้านะครับ ที่มี attribute นะครับ ที่ให้ลูกค้าเนี่ยได้เลือกหลากหลาย advanced นะครับ อยากจะใส่โน้ตไหมอ่าถ้าใส่โน้ตก็เขียนลงไปนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเอ่อ product short description นะครับ เป็นคำอธิบายสั้นๆ นั่นเอง ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น เสื้อผ้าสวยมากนะครับ <laughs> อันนี้ผมก็เขียนให้ดูเป็นตัวอย่างนะ คราวนี้เราจะมาตั้งรูปภาพสินค้าเนี่ยตั้งยังไงก็มาคลิกนี่เลยครับ แล้วเราก็เลือกนะครับ รูปภาพสินค้า เห็นไหมครับ รูปมาโผล่แล้ว โดยหมวดหมู่นะครับ เพื่อนๆเองก็สามารถที่จะมาสร้างหมวดหมู่ได้นะครับ โดยเจ้าตัวน้ำผลไม้เนี่ย ผมเองก็ได้ใส่เอาไว้ในหมวดหมู่ก็คือน้ำผลไม้ทั่วไป ซึ่งเราสามารถที่จะมาสร้างหมวดหมู่ได้นะครับ ที่เมนูนี้นะครับสมมุติว่าอันนี้อยู่ในหมวดหมู่เสื้อผ้าเด็กนะครับ อ่ะเสื้อผ้าเด็กนะครับ แล้วก็เพิ่มหมวดหมู่เข้าไป เห็นไหมครับ ก็มาโผล่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราขอกดอัปเดตอันนี้นิดหนึ่งนะครับ เผยแพร่ก่อนแล้วกัน เสร็จแล้วนะครับ เราก็อ่ะติ๊กเลือกในเสื้อผ้าเด็กนะครับ เจ้าสินค้าตัวนี้มันก็จะถูก add เข้าไปในหมวดหมู่นี้นะครับ คราวนี้ลองมา refresh กันดูนะครับ ว่าหน้าเว็บของเราเนี่ยมีสินค้ามาโผล่หรือยังอ่ะเห็นไหมครับ เสื้อผ้ามาแล้ว ถ้าเพื่อนๆอยากซื้อนะครับ ก็นี่เลยครับ คลิกที่ปุ่มใส่รถเข็นเลยครับ หรือจะคลิกเข้าไปที่รูปภาพก็ได้นะครับ มันจะเข้ามายังรายละเอียดของเจ้าตัวสินค้า ก็อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ มันสามารถที่จะใส่เป็นเอ่อ short description นะครับ หรือคำอธิบายสั้นๆได้ เมื่อสักครู่ที่ผมเขียนเอาไว้ว่าเสื้อผ้าสวยมากเนี่ย ก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ หรือจะใส่เป็นคุณสมบัติก็คือในส่วนตรงนี้นั่นเอง เราสามารถอธิบายเป็นคุณสมบัติเบื้องต้นของเจ้าตัวสินค้าของเราได้นะครับ หรือจะใส่รูปภาพเข้าไปก็ได้ ซึ่งทางผู้สนใจเนี่ยเขาก็สามารถที่จะคลิกดูรูปใหญ่ได้ด้วยนะ เห็นไหมฮะ เออ เจ๋งไหมล่ะ แล้วก็สามารถที่จะมาเขียนรีวิวให้คะแนนเจ้าตัวสินค้าตัวนี้ได้ด้วยนะครับ ผู้สนใจ เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราแอดใส่รถเข็นแล้วใช่ไหมครับ อ่า เมื่อเราคลิกซื้อนะครับ สมมุติว่าผู้สนใจเนี่ย หรือลูกค้าของเราเนี่ยคลิกซื้อสินค้าตัวนี้นะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ครับ อ่า ก็คือสามารถที่จะไปวิวดูได้ในรถเข็นนะครับ เมื่อสักครู่นี้ซื้อน้ำผลไม้ไปแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าใช่ไหมครับสองรายการรวมเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ มันก็จะคำนวณออกมาให้ หกร้อย บาทถูกไหมซึ่งตัวนี้นะครับเจ้าตัว plugin WooCommerce เนี่ยสามารถที่จะตั้งค่าพวกคูปองได้ด้วย ซึ่งลูกค้าหรือว่าผู้สนใจเนี่ยสามารถที่จะร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ หรือคือเราอาจจะจัดแคมเปญเพื่อแจกคูปองก็ได้นะครับ ในการลดราคาสินค้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถเอารหัสคูปองเนี่ยมาใส่ตรงนี้ได้ เพื่อที่จะเป็นส่วนลดราคาสินค้าหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอเคนะครับ สมมุติว่าผู้สนใจนะครับ หรือว่าลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อสินค้ามาอยู่ในหน้าของรถเข็นแล้วนะครับ เขาจะต้องไปจ่ายเงินแล้ว เขาก็จะนี่เลยครับ เช็คเอาท์นะครับ เมื่อคลิกเช็คเอาท์มาแล้วนะครับ ลูกค้าหรือว่าผู้สนใจของเราเนี่ยเขาก็จะเด้งมายังหน้านี้นะครับ หน้า billing นะครับ ก็คือหน้าที่ออกบิลนั่นเอง คือหน้านี้เนี่ยมันจะมีสองอย่างให้ใส่นะครับ ก็คือที่อยู่ของลูกค้านะครับ ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ company name นะครับอ่า city email address เบอร์โทรนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือที่อยู่ในการจัดส่งก็คือ shipping นั่นเอง จะให้มีหรือไม่มี ถ้าอย่างบางคนลูกค้าเนี่ยที่อยู่เขาอยู่ที่นี้ แต่ว่าเขาจะให้จัดส่งไปที่อื่นเนี่ย เขาก็สามารถมากรอกรายละเอียดการจัดส่งตรงนี้ได้นะครับ หรือจะไม่ให้ตรงนี้โชว์ก็คือใช้เป็นที่ที่อยู่ในการจัดส่งที่เดียวกับบิลเลย ก็ปิดได้นะครับ เห็นไหมฮะ อ่า ตอนนี้เนี่ยทางระบบก็ได้คำนวณออกมาแล้วนะครับ ทั้งน้ำพันแล้วก็เสื้อผ้าสองตัวนะฮะ เสื้อผ้าสองตัวเห็นไหมฮะ คูณสอง ก็เป็นเงินทั้งหมด หกร้อย บาท แล้วก็ชิปปิ้งก็จะเป็นแบบฟรีชิปปิ้งก็คือฟรีค่าจัดส่งนั่นเอง แล้วการชำระเงินเนี่ยสามารถเลือกได้สามแบบ ก็คือ direct bank นะครับ ก็คือการไปจ่ายเงินตรงๆกับธนาคารเลย ก็คือเดี๋ยวเราสามารถที่จะใส่เลขบัญชีนะครับ ข้อมูลธนาคารของเราได้นะครับ เวลาคลิกออเดอร์ไปเนี่ย มันก็จะเด้งไปยังหน้าเลขบัญชีของเรา แล้วก็อย่างหนึ่งคือจ่ายผ่านเช็คนะครับ ตรงนี้ผมว่าไม่ค่อยได้ใช้ เดี๋ยวผมจะไปสอนปิดนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายคือจ่ายผ่าน PayPal นะครับ อ่ะ มาถึงหน้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปสักนิดหนึ่งนะครับ ไปยังหน้าหลังร้านของเรา มายัง setting นะครับ ตอนนี้เนี่ยผมสอนเพื่อนๆนะครับ add สินค้าเบื้องต้นเป็นแล้วใช่ไหมครับ สามารถเช็ค เจ้าตัวหมวดหมู่สินค้าได้แล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราขอกลับมาที่ตั้งค่านิดหนึ่ง ตั้งค่าเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เราคากันไว้คือเมื่อสักครู่นี้เราตั้งค่ากันไว้แค่ general นะครับ ก็คือมาตั้งค่าเจ้าตัว location นะครับ แล้วก็สกุลเงิน คราวนี้เนี่ยเราจะมาลองตั้งค่าพวกสินค้ากันดูบ้าง เดี๋ยวผมจะสอนทีละเมนูเลย นะครับ สินค้าก็ อ่าเราก็มาสามารถมาเลือกได้นะครับ จะให้เป็นกิโล เป็นกรัมนะครับ เป็นออน ก็ต้องดูว่าสินค้าเราขายอะไร เช่นสินค้าอ่ะสินค้าผมเป็นน้ำผลไม้ ผมอาจจะขายเป็นเป็นออนก็ได้ ถูกไหมครับ ก็แล้วแต่นะครับก็จะได้เลือกให้มันเหมาะสมกับสินค้าตัวนั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถใส่เป็น ซี เอ็ม เป็น เอ็ม เอ็ม ได้นะครับ ก็จะเป็นหน่วยของ Product Data นั่นเอง รูปภาพนะครับ รูปภาพที่เราโชว์เนี่ยจะเอาเป็นขนาดไหน สี่ร้อยห้าสิบคูณสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ นี่ก็คือกว้างกับสูงนั่นเอง นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ตรงนี้เบื้องต้นเราสามารถเข้ามาดูได้ มาดูในส่วนของเมนูภาษีนะครับ เราจะให้ สินค้าของเราเนี่ยมีการคิดภาษีไหม ถ้าเกิดว่าให้คิดภาษีนะครับ ก็มาติ๊กที่นี่เลยครับ enable นะครับ เพื่อที่เมนูนี้เนี่ยจะเป็นเมนูในการเชื่อมต่อในเรื่องของการคิดภาษีนั่นเองนะครับ โดยให้คำนวณภาษีตามไหนนะครับ ก็คือจะเป็นคำนวณตาม shipping address ก็คือตามที่อยู่ไหมนะครับ หรือว่า จะเป็นตาม ข้อมูลการสั่งซื้อนะครับ ก็ได้เหมือนกัน อ่ะตรงนี้ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ ไม่มีอะไรยาก คราวนี้มาดูเมนูนี้ครับ อ่ะขอกดบันทึกก่อนนะครับ มาดูเมนูสั่งซื้อเดี๋ยวนี้ คูปองนะครับ จะให้มีไหม ถ้าให้มีก็ enable use คูปองไป ถ้าไม่ให้มีติ๊กออกนะครับ ไอ้ตรงช่องใส่คูปองก็จะไม่โชว์ นะครับ แล้วก็ check out เนี่ยจะให้เด้งไปยังหน้ารถเข็นไหมอ่าเขาอันนี้ตรงนี้เขาเลือกเป็น default กันมาให้หมดแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยเรามาแก้แค่นิดเดียวนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ plug in เนี่ยเขาก็ตั้งมาเป็น default ให้อยู่แล้ว คราวนี้มาดูในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เราไม่ไม่ค่อยได้ใช้เมื่อสักครู่ที่ผมพูดไปก็คือเรื่องของเช็คนั่นเอง ตรงนี้เรามาตั้งค่าติ๊กมันออกไปได้นะครับ ก็เอา enable ออกแล้วก็บันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับ เช็คก็จะไม่โชว์ละนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของแบงค์นะครับ เมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวผมขอกลับไปที่สั่งซื้อเดี๋ยวนี้ก่อนนะฮะ เลื่อนลงมานะครับ direct bank นะครับ ที่ผมบอกว่าเราสามารถที่จะมาใส่ account ธนาคารของเราได้นะครับ ก็เนี่ย add account เข้าไป จะใส่กี่ account ก็ใส่เข้าไป สมมติมีธนาคารไทยพาณิชย์กสิกรไทยนะครับ มีกรุงไทยอะไรเงี้ยเราก็ add เข้าไป account name ก็คือชื่อชื่อเจ้าของบัญชีนั่นเอง สมมุติผมตั้งเป็นห้าห้านะครับ แล้วก็ account number ก็คือเลขบัญชีอ่ะผมตั้งให้ดู แล้วก็ bank name อ่ะธนาคารอะไร ไอ้ตรงนี้ swift code นะครับ ถ้าเป็นธนาคารต่างประเทศก็ใส่ไป ตรงไหนที่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ เนี่ยเราก็แบบนี้ไป แค่นี้เองนะครับ แล้วก็บันทึกการเปลี่ยนแปลง เห็นไหมครับ ง่ายไหมจะมาตั้งในส่วนของ PayPal สมมุติว่าอยากให้ลูกค้าชำระผ่าน PayPal ใช่ไหมก็เนี่ยครับเลือกตั้งค่า แล้วก็เชื่อมไปยัง PayPal ของเราเลยนะครับ enable ได้หรือจะปิดก็ได้นะ ถ้าจะปิดก็ติ๊กเอา enable ออกนะครับ แค่นี้เอง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราตั้งค่าในเรื่องของการจ่ายเงินหมดแล้ว เราก็มาดูในเรื่องการจัดส่ง จัดส่งเนี่ยจะให้มีในเรื่องของการคำนวณไหม shipping เนี่ยถ้าไม่ให้มีก็เนี่ย enable ออก ถ้าให้มีก็ติ๊กไว้นะครับ จะคำนวณยังไงนะครับ มันจะมีในตัว shipping method ให้นะครับ จะเป็น free shipping ไหมตอนนี้ที่เราตั้งเอาไว้คือเป็น free shipping คือไม่คิดค่าขนส่งนะครับ หรือว่าจะเป็น flat rate นะครับ ก็ไปตั้งค่าได้นะครับ local pick up นะครับ local delivery นะฮะ ตรงนี้เนี่ยตั้งค่าได้หรือเราจะเป็น free shipping แบบตอนแรกที่เขาตั้งมาเป็น default ให้ก็ได้นะครับ เราก็กดบันทึกการเปลี่ยนแปลง ในส่วนของ account นะครับ account บัญชีผู้ใช้ไอ้ตรงนี้เขาตั้งเป็นหน้า default มาให้กับเรานะฮะอ่าตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน log out นะครับ ลืม password นะครับอ่าแก้ไขที่อยู่แก้ไข account นะครับ view order คือตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะสร้างเป็นระบบ member ได้อ่าให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะล็อกอินเข้าไปนะครับ หรือว่าลืม password ได้นะครับ ตั้งค่าได้ แล้วก็ในส่วนของอีเมล อีเมลตรงนี้นะครับสำคัญมากเวลาเอ่อเวลามีการสั่งซื้อหรือว่ามีอะไรเข้ามาเนี่ยมันจะมาแจ้งเตือนที่อีเมลนี้นะครับ เช่นมีรายการสั่งซื้อเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู มันก็จะมาแจ้งเตือนที่อีเมลนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน กลับไปที่หน้าสั่งซื้อสินค้านะครับ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเรามาค้างกันอยู่ที่หน้า billing ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองกดสั่งซื้อให้ดู สมมุติว่าผมชำระเงินผ่านแบงก์แล้วกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะไปโอนเงิน ก็กดนี่เลยครับ ออเดอร์เลย อ่ะ เมื่อออเดอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเด้งมาอย่างหน้านี้ ก็คือเป็นหน้าสรุปนั่นเอง อย่างเช่นรายการสั่งซื้อเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิบเจ็ด กันยาคือวันที่อัดวิดีโอตัวนี้นะครับ รวมเป็นเงินเท่าไหร่ แล้วก็จะชำระเงินผ่าน Direct Bank นะครับ Transfer ในส่วนตรงนี้เราสามารถที่จะไปแก้ไขรายละเอียดได้นะครับ แล้วก็ข้อมูลของแบงค์นะฮะที่เมื่อสักครู่ที่ผมพูดไป ตั้งแต่ account number นะครับ ชื่อแบงค์ธนาคารนะครับ ชื่อเรา เพื่อที่เดี๋ยวลูกค้านะครับ หรือผู้สนใจเนี่ยเขาจะได้จดไปแล้วก็ไปโอนเงินไปชำระเงินนั่นเอง สมมุติว่าลูกค้านะครับ จดข้อมูลรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับทำการสั่งซื้อมาจนถึงหน้านี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราลองไปเช็คดูในอีเมลกัน ว่ามีอีเมลเนี่ยมาแจ้งรายการสั่งซื้อจริงไหม เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับออเดอร์ เจ๋งไหมล่ะ โดยที่เพื่อนๆนะฮะใช้ปลั๊กอินตัวนี้เนี่ยตัวเดียวจบเลยครับ ไม่ต้องไปนั่งเขียนโค้ดเองอะไรเองนะครับ สามารถทำระบบร้านค้าออนไลน์ตั้งแต่หน้าร้านหลังร้านระบบอีเมลนะครับ ระบบชำระเงิน โอ้โห ครบเลย ระบบคูปองนะฮะ ครบเลยอ่ะ ต้องบอกก่อนว่าปลั๊กอินมันเจ๋งมากๆนะครับ ใช้งานง่ายด้วย เห็นไหมครับ มีเมลมาแจ้งเราแล้วว่ามีการสั่งซื้อเข้ามา คราวนี้นะครับ กลับมา กลับมาที่คำสั่งซื้อนะครับ เราจะมาดูว่ามันมีคำสั่งซื้อเข้ามาไหม เห็นไหมครับ เมื่อสักครู่นี้ที่ผมได้ลองกดสั่งซื้อเข้ามาเนี่ย ก็มีรายการสั่งซื้อเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเราสามารถมา process ได้ สมมุติว่าเราได้ทำการตรวจสอบรายการนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่ามีรายการสั่งซื้อเข้ามาเนี่ย เราก็รอทางลูกค้าเนี่ยโอนเงิน พอโอนเงินมาปุ๊บนะครับ เราก็มาทำการ complete เลยครับว่ารายการสั่งซื้อเนี่ยได้ทำการขายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะมาดู report ได้ด้วย เห็นไหมฮะ อ่ะ วันนี้วันเดียวขายของไม่ได้เนี่ยหกร้อยบาท คือต้องบอกก่อนว่าเจ้า plugin WooCommerce เนี่ยมันครบถ้วนแล้วก็ครบครันมากๆ คือทำเป็น report อะไรให้เราเสร็จสรรพเลยนะครับทำระบบหน้าร้านหลังร้านให้ครบนะครับ แล้วก็มันใช้งานง่ายนะครับ คือแทบจะไม่มีอะไรเลยแค่ add product เข้าไปทำเป็นหมวดหมู่นะครับ ใส่รูปภาพอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อ่า แล้วเราก็สามารถที่จะมาลองเล่นเมนูของมันดูได้ สินค้าตอนนี้ที่ที่ผมได้ add เข้าไปให้ดูคร่าวๆก็มีอยู่สองตัวนะครับ ก็คือเสื้อผ้าเด็กกับอ่าน้ำผลไม้ อ่า เจ๋งไหมครับ ก็ถือว่าจบไปกับอีกปลั๊กอินดีๆแล้วกัน ซึ่งเอ่อหลายคนอาจจะบอกว่าตอนเนี้ยหน้าร้านค้าเนี่ยมันยังดูไม่สวยนะครับ ไม่สวยตรงไหน ก็คือตอนนี้เรามีในเรื่องของระบบปลั๊กอินร้านค้าแล้วใช่ไหมครับ แต่ธีมรอบๆเนี่ยมันยังดูไม่สวยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปหาธีมมาตกแต่งกันได้ แต่ธีมที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะมีอยู่อีกธีมหนึ่งนะฮะก็จะเป็นธีมที่ support เจ้าตัว WooCommerce เหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ก็จะมีธีมนี้ Enfold นะครับ ลองเปิดใช้งานกันดู ธีมนี้นะครับ เป็นธีมพรีเมียมนะครับ ซึ่งหาโหลดได้ใน ThemeForest นะครับ เป็นธีมแบบเสียเงินนะ อ่า เป็นธีมแบบเสียเงิน แต่ว่าแบบฟรีก็มีแจกนะครับ ถ้าเกิดใครมีวิทยายุทธนิดหน่อยนะครับ ก็ลองไป search อ่า หามาใช้กันดูได้นะครับ ทาง Google อ่ะ เดี๋ยวลอง refresh ให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ พอใช้เป็นธีมนี้ก็ดูสบายๆ แล้วสามารถที่จะมาใส่ header ใส่ เอ่อ ตกแต่งหน้าเว็บไซต์ที่จะเอามาทำเป็นเว็บ e-commerce ของเราได้ เว็บไซต์ขายของของเรานั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือใช้ธีม Enfold นะ ก็เป็นธีมอีกหนึ่งธีมที่ออกแบบมาเพื่อ support กับ plugin ก็คือ WooCommerce ตัวนี้นั่นเอง หรือจะใช้เป็นธีมเบื้องต้นก็ได้ที่ผมสาธิตไปเพื่อนๆดูเมื่อสักครู่ก็คือเจ้าตัว สองพันสิบสาม นะครับ เป็นธีมที่แบบเริ่มต้นมากับ WordPress เลย ตัวนั้นก็ support เจ้า plugin WooCommerce เหมือนกันนะครับ คราวนี้นะครับก่อนที่จะจบมาในวิดีโอนี้เนี่ยผมแถมอีกนิดนึงก็คือเวลาเพื่อนๆนะครับจะใส่รายละเอียดสินค้านะครับ สมมุติไปที่หน้าสินค้า แล้วก็คลิกแก้ไขเนี่ย ใครที่ต้องการที่จะให้มันมีแถบแบบนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ พวกแถบเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับคนที่เริ่มติดตั้งอ่า plugin WordPress นะครับ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแถบเครื่องไม้เครื่องมือในการตกแต่งตัวอักษรนะครับมันดูน้อย ผมแถมให้อีกปลั๊กอินหนึ่งนะครับ ปลั๊กอินตัวนี้ครับ ชื่อปลั๊กอินว่านี่ครับ Tiny เอ็ม ซี นะครับ Advanced คัดลอกไปครับจำชื่อปลั๊กอินตัวนี้ไว้นะครับ แล้วเวลาเราจะไปเพิ่มปลั๊กอินเนี่ย เราก็ search เลยครับ แล้วเราก็ค้นหาครับ นี่ครับปลั๊กอินตัวนี้ เป็นปลั๊กอินที่เอาไว้ช่วยเพิ่มเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ในการตกแต่งตัวอักษรตกแต่งคำนะครับ ให้มันดูเยอะขึ้นแล้วเราสามารถจัดเรียงเครื่องไม้เครื่องมือได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าจบไปนะครับสำหรับวิดีโอดีๆในเรื่องของการสร้างร้านค้าออนไลน์นะครับ ซึ่งสำคัญมากๆเลย เพราะว่าใครที่ต้องการที่จะเข้ามาค้าค้าขายขายนะครับ บนโลกออนไลน์ในเรื่องของร้านค้าออนไลน์เนี่ยสำคัญมาก ถ้าใครไม่อยากเสียเงินนะ ที่จะต้องไปซื้อเว็บไซต์สำเร็จรูปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมแนะนำเลยครับ Plugin WooCommerce ตัวเดียวจบครับ เพื่อนๆเสียเงินแค่ในเรื่องของการเช่า hosting จดโดเมนแล้วก็อัปเดตเอ่อ WordPress ขึ้นไปยัง hosting ให้เป็นเท่านั้นเอง ซึ่งตรงเนี้ยใน YouTube ใน Google มีสอนเพียบเลยนะครับ หรือจะไปดูวิดีโอใน Channel ของผมก็ได้ แล้วก็มาเรียนวิดีโอตัวนี้ เพื่อที่จะติดตั้ง plugin แล้วก็เริ่มสร้างร้านค้า แล้วก็เริ่มตกแต่งนะครับ ร้านค้าของเราเนี่ย แล้วก็เอาออกไปทำการตลาดนั่นเอง สำหรับวิดีโอตัวนี้นะครับ ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็น จะเป็นความรู้ดีๆแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับกำลังหัดเข้ามาในวงการ internet marketing แล้วก็ต้องการเข้ามาทำการตลาดในส่วนของ e-commerce หรือขายสินค้านั่นเองบนโลกออนไลน์นะครับ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆพบกับผมใหม่ได้นะครับ ในวิดีโอบทเรียนถัดไปนะครับ ก็มารอติดตามชมแล้วกันว่าในวิดีโอบทเรียนถัดไปเนี่ยผมจะมาเอาความรู้ดีๆอะไรมาสอนเพื่อนๆอีกในเรื่องของการทำ online marketing นะครับ แบบเต็มตัวครับ สวัสดีครับ